ไป
ไปโทรมาไปโทรมา
สมอง เนาะไม่เปิด ฮัลโหล
บ่ได้เด้อทาง เวลาพาไอ้เทพมาเอื้อยน่ะเด้
อืมชาวโมบ่โทรมานี่โอ้
แม่แหละ จะฟังเบิ่งเด้อบนผ้าไอเท่ไปหาเฮ็ดคือเฮาไปกับไอเท่ดิ
อืม
โอ้บ่ไหวนะพี่
แก้วน่ะไปเบิดเลย
เจ้าก็กินเกินเนาะท้องเจ้าก็ยังดีอยู่ ยังถือผ้าบ่นี่
ผม
ถือผ้าไปจักดอกคือใส่เข็มขัดข้างในอืม
มันจะเป็นเศษเล็กปักในมือนะยังเฮาดิ
อ้าวคือไปขายอะไรเนาะเขาคือเอาเนาะ
เขาเอาแล้ว เขาเอาไปผลิตต่ออีกดิ
อืมฉันบ่
เออ
เปิดได้วันนี้เลย ว้าเปิดท้องโซ สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าดงเด้อเนาะพบพอกันอยู่พี่แล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อ่าหมู่บ้านสายบุญเนาะบ้านน้องทงพี่น้องเอ้ยกสิแวะดินนำทางเอละเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่น อ่า บอกให้แบะเข้ามาหาเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่ะก็เทินมาได้มาแล้วเนาะทางสนองกสิมีแนวแนะนำเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นว่าโอ้ยว่าบอกทางสาวละนี่เด้อว่าซั่นเนาะ อ่ะจังไรเพื่อนพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็มารุนกันเนาะว่าทางสนวนสิแนะนำทางเอล่าอ่าเรื่องหยังเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะจังไรก็มารุนมาชมกันเพื่อนพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้านเฮือนเพิ่นนี่แหละเนาะ อ่ะจังไรเนาะบ่ว่ารายใหญ่ห้างสิเข้าไปหาทางเพิ่นเพื่อนพี่น้องเอ้ยจักเฮ็ดหยังพุ่นอะเซลเซลอยู่เพื่อนพี่น้องเอ้ย อ่ะจักเพิ่นเว้าหยังกันเนาะโดย อืม เนาะ ทางเฮือนน้องธงก็เงียบสงัดเพื่อพี่น้องเอ้ย เนาะ นี่ก็มีแตะปลาตะลอน อ่าต้นมักมีเพิ่นเนาะ ต้นใหญ่แฮงอันนี้ โอ้ย พากันเฮ็ดอย่างนี้นี่เนาะเซลๆอยู่นี่
แล้วน้องพี่เนื้อไว้
สบายดี ไปทางไหนอันนี้
ไปเลย
เออ
เอาตู้น้ำมาเลยลูก ตู้น้ำตู้น้ำใหญ่เนี่ย
สบายดี
เอ้ยกินหยังคือชูฮาชูฮานี่
สบายดี
เออโดยอ่ะพุ่นน่ะสิให้เดี๋ยวบัดนี้
ใช่ไหม
เฮ็ดเอง
มาเลยค่ะ
เฮ็ดหยังอะนะ
ต้องห่วง
ตำ
อืม โอ้สาวคนงาม อยู่เฮือนบ่มานี่นะ
ไข่เป็นไข่
โอ้ยเป็นหยังได้บาดนี่ เป็นใคร
เรามีอะไรบ้างทีใช่ไหม
บ่บ่ได้ไปทางไหนบ่ อืมคือว่าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน มื้ออื่นสิไป
แม่น
อืม มันได้แม่กินตำมักม่วงนี่ กินเผ็ดแท้เบ้อเด้ออืม
ตำเอง
ตำเองก็เผ็ดเอง
ว่าสิบ่เพชร
อื ม
อ้าว โอ้ยบีบไปได้
บ่เผ็ดจังได๋มักพริกเนาะแดงสลัดเนาะนี่ <laughs> อีหล่าเผ็ดบ่มันแจ๊เกลือแจ๊เป็งนัวนี่
เจ็ดน้ำตาล
อืมทั้งน้ำตาลเป็งนัว
แม่
เฮ้ยยายแบบนั้นยายแบบนั้นทำไร
ปนเจือกันไป
น้ำตาลเลย คือไง
โอ้เบ็ดไปสิไปหากินสิไปไทยนี่
สิให้ได้อันนี้ อื
ไป
มไปโทรมาไปโทรมา
ไปต่อมา สมอง เนาะไม่เปิด ฮัลโหล
บ่ได้เด้อทาง เวลาพาไอ้เทพมาเอื้อยน่ะเด้
อืมสาวโมบ่โทรมานี่โอ
พาไอ้เท่ไม่แหละ
้
จะฟังเบิ่งเด้อบ่นะพาไอ้เท่ไปหาเฮ็ดคือเฮาไปกับไอ้เท่ดิ
อืมไปทางไหนสาวโม
เจ้าขี่มาทางนาแกนี่ รักสี่
นาแกอยู่บันไดเด้เนาะ
นาแกรักซี่ <laughs> เฮ็ดงานยังอยู่หั่นนะ
เอา
<laughs> เงินเราเบิดแล้วเปรกอ้อนี่
ไปล้างถ้วย อืม
เปรกตอน
เอามาที่มันสุ
อื
เพชรยังกระเดียกกระโดดใช่ไหม
ม
โอ้ ตายจังเลย
ยังคือกินหมี่ดิบอ่ะนี่คือบ่หัวไปยัง
มันเผ็ด มันเผ็ดกับกินมีดิบ ไปบ่
กิน กินข้าวแล้วบ่
หืกินแล้วกินต้องมีเมื่อกี้
กินข้าวเลย อืม
เงินเดือนอะไรแหละ
บ่ฮู้
เอาเงินมาแล้ว
นะกินอะไร
หักกระหอนรอ ข่าวเรียนหนึ่ง น้ำลายจิ้มแทน
อันนี้ก็สัตว์คือแม่อันนี้ก็โอ้ยโห
ไปพาแม่จะไปไปกินทำไมไป ถ้าจะกินนี่ไปแล้วไป
ลูกสะตุกอันนี้
น้ำตาลมี
แม่บ่ได้ไปทางไหนบ่มื้อนี้
เดี๋ยวนี้อยู่ดูเดี๋ยวก็มาจับดูเดี๋ยวก็มาจับ พ่อจะกินน้ำลายเพิ่น เอาไป
ยาให้ทานนะบ่
ยัง
เฮ็ดหยังเฮ็ดบ่อนเก่า
บ่
เฮ็ดบ่อนไหน
ก็ยังหาบอลเห็ดอยู่ยังหาไม้มันให้ไม้มันหายากเขามาตัด
อ้าวมันเป็นอะไรอันบ่อนเก่าน่ะเพิ่นให้เฮ็ดได้บ่แนวใด
เอาเปิด
หาเห็ดแล้วแต่ทำบ่มีไม้ไปไปไปส่งฮะ
อืม
อย่าเตะหลุดกู
มันไม่หาตายไปมันมันใกล้มันมันอยู่แถวหมู่บ้านคนเลยเขาไปออกมาแก่นะ
แม่
อืม
อีเพิ่นเตะหลุดเอา
ว้ายมันให้แล้วหั่นน่ะเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
บอกพี่กันลูกคนเลย เจ้าใหญ่แอะ
อื
บอกขออนุญาตเลย
ม ป้าหมักหุงเอ้ยเกษาเนาะ
อืม
กินนี่
ลกแท้ลกปลา
กลัวเราไข่
ผัวก็ไข่เมียก็ไข่บ่
เนี่ยค่ะเพราะว่าพวกไข่ดิ
อืม
เราอยู่สองคนเนาะเฮ้ยแต่ถ้าว่าพวกไข่เมื่อ
ลูกหลานน่ะได้ไปเบิดเอาเมือเบิดเลย
เมื่อบ้านแล้ว
อืม
โอ้
อีแม่เอาแจวน่ะไปเบิดเลย
บ่ไหวทั้งนี้เลย
เจ้าก็กินเกินเนาะท้องเจ้าก็ยังดีอยู่ ยังถือผ้าบ่นี่ หึ
ผม
ถือผ้าไปจักดอกคือใส่เข็มขัดข้างใน
โอ้ยลูกเก็บมาให้
บ่ยันว่าขัดไว้
แม่เล็ก เราเก็บเล็กๆแห้ง
บ่เห็นแต่คนถือผ้าได้น่ะขัดอันน่ะ เข็มไว้กลางท้องนี่
เรื่องมา โอ้ยน้ำตากำหน่อยแล้ว
อื มจ้ะเนาะ ในน้ำตาลฮะ
ขี่มือ
ขี้มือ <laughs> ขี้มือไว้ล่ะ เอ้ยเนาะเมลานี่
เป็นทำไมปะ
ไป
ไม่ใช่
เอฟซี แต่ว่าอันนั้นข่อยละว่าสิมาแนะนำจะอยู่เพิ่นบอกโดนเลย
อันนี้รับมา รับไป
เฮ้ยล่ะคือว่าเห็นนานาไปหยังก็ล้างถ้วย บ่ โอ้ได้อยู่บ่เงินฮะ บ่ได้ คือเห็นอยู่ไสก็เจ้าว่าเป็นคนถ่ายมื้อน่ะอ่า
เออ
อยู่ริมทางนี่เนาะล่ะ ขายหยังซอยเพิ่นน่ะ
เผลอ
ขายเฟอ
ไปพดตกก็ไปแข่งไปบัดสุดท้ายบริเงินจัง
อ้าวสั่งว่า บ่อีดีน่ะ
เขาไม่ได้ให้เงิน
เอาแม่บ่ได้ไปถามให้บ่ซะ
ให้มึงเงินให้เขา อยู่เขาบ่สบายเขาบ่สบาย
เพิ่นให้รายวันบ่อีล่ะ
หืม
หึ
เป็นเดือน
เป็นรายเดือน
บุญชาวพันบุญจ้ะ
อืม โอ้แม่ก็หัว
ขาดมันจุบอยู่บ่ ขาดมันจุบอยู่บ่เมื่อไหร่ก็ยากเราแตกก็ให้จุบหรือบ่
เมื่อยอยู่เว้ยล่ะ ฮะ ผู้นี้แหละสิหุ่นดีเบาแน่
มันหมักเจ็บขา
นี่เด้ อ้าว โอ้ยอัปพฤติอัปภาพ
เจ็บขา
อัปพันธ์
มันเป็นน้ำกรรมพันธุ์มันเจ็บขาอะไรมันต้องทุบ
เนาะ คือน้อยอยู่หุ่นน้อยอยู่
แต่ว่าต้องต้องบีบต้องทุบดิ ถ้าเราเป็นหน่อย ถ้าเราหน่อยก็เป็น
เจ้าก็น้อยๆแบบนี้บ่ตะกี้
อืม
อืม
เป็นบีบแทบบีบไปพอแล้วบีบแล้วนวด
เป็นน้ำเลือดเนาะ
ไอ้นี่ก็เป็น
น้อยนี่
อืม
อ้าว มีแต่คนเป็น
เป็นกรรมพันธุ์
เจ้าก็ได้มายิงหมดเนาะเจ้าก็เนาะ
อืม
ยิงยิงยิงสามคนพอ
อืมอืม
นี่ยิงสุดท้ายนี่
อันนี้บักเลย
บักบ่
บักใช้ <laughs>
ผู้เอ้ยเก่งแน่ไปเฮ็ดงานก็เก่งแน่จักปีก่อนน่ะ
เจ็ดปีไปแปดปีบอก
อืม
คืออายุเรื่องว่า
ซีเพิ่นก็ว่าอยู่เป็นห่วงทางสาวหล่า
เมื่อ
เฮ็ดคลิปก็โอ้ยว่าซั่นเพิ่นว่า
เป็นไร
บ่ค่อยก็ว่าอยากมาบอกเจ้าโดนแล้วมาครั้งนั้นข้อยก็ลืม
<laughs> บอกว่า ถ่ายคลิปว่า
เจ้าเฮ็ดคลิปน่ะให้พัฒนากว่าเก่าแน่เพิ่นว่า
เขาก็พยายามไป
เว้าก็ไว้ไปถึงเทื่อน่ะตั้งกล้องไว้คนจักไปอยู่ไสไปเฮ็ดคือไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเซยเพิ่นว่าบ่เว้าบ่บรรยายหยังเลยเพิ่นว่า
เอากันก็ที่บรรยายเพียงจะตั้งกล้องมาแล้วก็เริ่มเลยทาง
ไปเฮ็ดเวียกเซยเพิ่นว่าโอ้ยว่ะ
เล่นพอน้อย
<laughs> ยังอยากกินอยู่บ่จัก
บอกมันมันเห็ดหยอกมันน้อยฮะนะ
อืม
มันเห็นน้อยไม่เงียบใจอีกนะ
ใส่
นี่น้อยเนี่ยมึนใช่ไหม
ที่ไปไสช่วงนี้ก็เนาะคือว่าอันน่ะ
เดี๋ยว
ใครเรากล้องก็ตั้งไว้กล้องมันเบิ่งเองเจ้าของเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ก็ได้ บ่บรรยายก็อย่าให้ เอฟ ซี เบิ่ง
กินดีกว่า
ให้ภาพมันยาย
ให้คนกินเด็ด
<laughs> อ่าทางนั้นสิตั้งกล้องเอาแม่ได้ได้นี่ <laughs> ว่าน่ะเออลูกสาวนี่
มันจะถ่ายคลิปนะมันเอาเขาทำสัมภาษณ์
เป็นอยู่บ่เพิ่นก็
ว่าเป็นอยู่
อืม แม่ฝึกฝนให้ลูกซะ
ว่ามันเห็นมันเห็นคนว่าแบบ แม่บ้าเนี่ยพวกนั้นพวกนี้มาถ่ายนะ
อืม
มันก็ว่า กับน้องมันสัมภาษณ์นั่นนี่ เอาที่เอานั่นนี่อันนี้มอบให้ มอบให้กันนะ
อืม
<laughs> อวยพรอย่างไร
กูไปทำงานนั่นน่ะหยิบเสื้อผ้าล่ะ หึ บ่เป็นอ้าว
เจ้า เจ้าเข้าใจว่าสเปรย์เขาเห็นหุ่นเขา
บ่เอาบ่
เขาบอกเอ้าใครเห็นหุ่นเขายังมันชามืออะไรมันอะไรนะ
สิเฮ็ดจั่งใดเนาะสาวอันอวบสิสิได้เป็นหุ่นงาม
โอ้ยเนี่ย
เฮ็ดอะไร
คนจ่อยอยากตุ้ยมันง่าย
ได้วิธีแล้วบ่เฮ็ดแก้ไขนี่หรือว่าบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
มันก็มันก็ไม่ใช่เบียบตามคนเขามันก็อดอยู่แล้วเลยแต่มันก็ยังตุ้ย
อด อดอยู่
อืม แต่ถ้ากินยาลดหุ่นบ่อยกินยามันถึงกว่าเรา
บ่บ่บ่ขึ้นนะ เผาอิหยังก็ อัน ยาอิหยังยา power power อันนี้หน้าท้องข่อยตะกี้ใหญ่ๆ
ใส่ด้วยนะ
เอาข่อยกินตอนนั้นมันลงเลย
อ่ะ แต่นอนมันแนะนำยาดี
อ้าวก็บ่ได้แพง
<laughs> ยาลดหุ่น
กระสอบละแสนน่ะ
เจ้าก็แก่ละ
แทนกันตอนนี้มันแสนสาหัสอยู่ตอนนี้
แบบว่ามันขับถ่ายเราออกทุกมื้อเด้
เออไปทางก็อยากกินอยู่เขามีเงินก็เอาแค่จะสั่งไง
อืม
จะสั่งไม่ใช่ฮะ
โอ้สิช่างหยังตลาดตลาดอึดตลาดบ่ตลาดมีหลาย
เดี๋ยวบอกเลยเรื่องนี้ เรื่องนี้เจ้าก็ยังยังจะไปสองเทือนหรือยังดีค่ะ
โอ้ยสามเดือนแล้วเว้าเรื่องนี้ข่อยน่ะ
อ่า อืม
<laughs> เอาผู้หนึงเอาผู้หนึงถ้าใช้หนี้บ่ได้
ดีจัง
สิเอาผู้หนึงไปเป็นคนใช้ได้นี่
เอาไปได้ไหม เออคนใจเจ้าฮะแล้วมันจะใช่เจ้าคู่มือแล้วแบบนี้
บ่ใช้ก็ยาข่อยสิใช้นี่ เอาผู้นั้นได้ไปเป็นคนใช้บัดนี้เนาะล่ะ
ไปไปหอดจะสิชาวนวลใส่ชาวนวลลานคน
ให้มื้อละแสน ไปสองมื้อเนาะแล้วก็มาเนาะ
มือลงแขนไปบอก
บ่ได้ลุบๆ <laughs> เมื่อบ่ มาเอาแล้วมื้อนี้นะ
นี่เอาไปเลย
ฮะ เอาผู้ใดโอ้ยบ่ได้อะนะ <laughs> ขี้คร้านจับ
เอา เอาบอก รับรองเลยฉันมันมาส่งมาทันรถ
บ่มาส่งได้แล้วถ้าเอาผู้นี้นะแล้วเลี้ยงไว้เลย
เราไม่แม่นได้ไหมวะ เพราะเราประเด็กกับเมื่อเธอมาไหมไม่ละ
บ่เฮ็ดกินจะบ่นี่
บ่
หึ
ให้กินอยู่ให้แม่
อืมกินอยู่พุ่นน่ะมาพี่
อันนี้อยากกินตำซื้อ แต่ว่าผสมกับอยากเลย
ข่อยเองน่ะก็อยากตำมะฮกมะฮุงแต่ว่าท้องเราบ่ดีก็เลยบ่อยากจะเอ่ยมัน อยากอยู่
เขากินแบบคันเขาอยากกินอะไรกินเผ็ด กินแต่อยุ่หน่อยหนึ่งกินลายกับอะไรมินเนาะบู ของหวานคือกัน
เจ้าก็บ่ได้สู้เป็นบ่กินเผ็ดแบบนี้
เป็น
อืม ท้องบ่ดีก็คือว่าแน่เนาะบ่คลำก็
ผล
คือว่าอันนั้น เจ้าก็บ่ได้ไปรำไร่รำนาไว้ล่ะ
โอ้ยหนังยังเก็บสิตายเลยฮะ
อันคือเขาบอกว่ามันมื้อหนึ่งเท่าไหร่ก็แสนเจ็ดแสนแปดพุ่นว่ะ
ฉันหา
แสนห้าอืมพอไปอยู่ได้เนาะ
พาเขาไปคลอด
<laughs> ถึงพาทองใหญ่บ่
มีไม่ใครเลยเหรอ ไปไปทางบดี
ไปไป
ไปได้หาอยู่หากินได้ไหม
เก็บเมียนสิ่งของ
ไปหาอยู่หากินได้ไหม
โอ้ยธรรมดาแหละบ่ ปากท้องอยากทุกมื้อใส่ใจก็ทุกมื้อ
ขนาดบ่ค่อยได้กินนี่
อืมคันบ่ได้กินได้นี่บ่ข้อยมาสังเกตเจ้านี่อาหารสมมุติว่าเจ้าบ่ได้กินหลายนี่แต่เจ้าเร่งน้ำพอ
อืม
อ้วนน้ำเด้
แห้งแห้งเพชรนี่แห้งกินเอากินเอาโล
ได้บ่ร้อยโล
มึงโมโหบ่กล้าคิดอยู่
เป็นหยังย้าน
ยันตกใจน้ำหนักตัวเอง
โอ้ เออเอาพี่น้องเอ้ย
เอารู้สึกว่าตอนนี้เฮาหันตุ้ยขึ้นได้
แวะมาดินนำเวลาเนาะ ตุ้ยอ้วนขึ้นรู้สึกแน่นๆแม่นบ่โอ้ยเบิดเยก
แม่น อืม รู้สึกว่าเครื่องนุ่งกับขับยังก็ได้ไปหมด
อืม
เป็นวินกระดูกโอ้เขาว่าสงสัยอยู่
ความดัน อันตรายลดผ่อน การกินการหวานเครื่องหวานเนี่ยบ่ต้องกิน
แล้วกินก็ดึกขึ้นไปกิน ยาคันบอกกินเลยก็เป็นวินได้
บ่มีแฮง
ไป เออไปกินหลายผัด
อันใด
แห้งนักกว่าเก่าอีก
มีส่วนแล้วเจ้าในสุขภาพเจ้าน่ะ
เขาอยากเป็นเบาหวานเลย
เออเป็นเบาหวาน
อยากกินหวานก็ต้องได้กินในในปากนะ
เบาหวานก็เบาหวานอ้วนหั้นแหละ
อืม
เฮาอ้วนเด้ โรคภัยมันก็โหม
คัน คันอยากเลยแบบว่า เป็น อันนี้เลยได้
อืมอืม
อยากกินเมื่อยเพลียเขาโลด
อืมฉันสร้างว่าเนาะ
คันได้กินเข้าไปแล้วก็น้อยหนึ่งอะใครเนี่ยแต่ว่ากินหลายก็อยู่บ่ได้อีก
อืม
ให้ว่าโอ้สงสัยเขา เบาหวานอยู่ว่ะ
เบาหวานขึ้น
บ่
<laughs> เอ๊ะเนาะ
เอาเป็นวินดุ แบบเสียงหายใจก็ฮือฮือนะเนาะเขาตุ๊ดนะ
กลางคืนมานี่หันใจสะดวกสบายอยู่
บางทีก็สินอนก็บางทีก็คือแบบอยากหมดหายใจลมหายใจไปเลยนะ
ข้อยละมาตันอยู่นี้
อืมคือแบบว่าเขาหายใจบ่สะดวกนะ
จมูก อืม
คล้ายๆเขาสิหมดลมนี่
ต้องอันน่ะนอนหมอนสูงๆ
โอ้ย
อิหยังห้องน้ำจะบ่อันนี้นะ
บ่ของเก็บเครื่อง
อิหยังซะ เอ
อันนั้น
อ
ฉันเอามาถ่ายไว้ใช่ไหมมันหกมีแต่ขี้เศษขี้เล็กเฮา
ขี้เด็ก
อืม
ขี้เด็กได้ให้อยากเบิ่ง ขี้เหล็กมันเป็นอะไรมันเป็นผุ่นบ่
เออมันเป็นฝุ่นมันไม่ไม่
อ้าวคือไปขายไรซะ
เอาเฮากันต้องมาเลือกมาในครั้งนี้
อืม
มันจะเป็นเศษเหล็กปักในมือในยังเฮาดิ
อ้าวคือไปขายไรเนาะเขาคือเอาเนาะ
เขาเอาแล้ว เขาเอาไปผลิตต่ออีกดิ
อืมฉันบ่
เออ
สร้างว่าเนาะ ยัง
ป้า
ยังบ่ได้ขายบ่เด้อบัดนี้เลย
ป้า
ว้าเปิดท้องโซ กินน้ำลายเขาเห็นจะกินน้ำลายหลาย
สองสามส่งสองสามโต๊ะไปดิ
อืมไปไป
เนี่ยจ้ะ
พาไปเลาะไปเที่ยวมานี่
ไปมื้อนี้พาฉันมาเขา ในเมืองก่อน
<laughs> เข้ายังเข้าคาราโอเกะบ่โอ้ยบ่ได้เลย
อ่า เดี๋ยวจะพาสนวนไปเที่ยวห้าง
<laughs> โอ้ไปแล้วไปเที่ยวห้างเนาะ อ่ะไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางใดคลิปนี้ก็ทางสนวนก็อาจสิได้
ไปทางเบิ่งจะนอนเนี่ยไปไปเบิ่งบ่อนอนเลยเนาะ
นอนซะอีก
อันเตียงที่ว่ารู้ๆนะที่ว่าเป็น้
จะ โอ เจ้าอยากได้
บอไปเบิ่งเฉย
ไปเบิ่งอีก <laughs> เอาเอาเก็บเครื่องเก็บของ อ่ะจังไดคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ อาจจะได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้
เย้สนวนโทรศัพท์นอน
อเนาะ อ่ะขอกล่าวมาสบายดี